เสื้อแล้วก็ไปนอนสิ จะมานั่งจ้องแล้วทำหน้าตาคุณคิดอีก คุณคิดอะไร คุณคิดอะไร ทำไม ฮะ ว่าแม่ลืมอะไรหรือเปล่า หรอ แม่ลืมอะไรหรอ ลืม <laughs> ที่สอนพาเพลินไว้แล้วเหรอ ใส่เสื้อแล้วต้องได้หนมมาเหรอ เหรอ อย่างนั้นเหรอ แม่ลืมใช่ไหม แม่ผิดเหรอ <laughs> สอนหมามาเองค่ะ เอาสวัสดีค่ะก่อน แล้วไปหยิบมาขนมมาหยิบมา ไปหยิบขนมมา ยาฮู โอ้ยเอาถุงใหม่เลยเหรอ เอาถุงใหม่เลย โอ้ย ใส่มาในนี้ ก็นั่งคอย นั่งคอย เรื่องขนมนี้ไม่เคยพลาด ไม่เคยลืม จดจำทุกสิ่ง อ้าว <laughs> อ้าว ค่อยๆเคี้ยว อีกนิดนึงแล้วก็ไปแล้วนะ ไม่ต้องมาแล้วนะ หมดแล้วนะภารกิจนะ หมดแล้วนะ เข้าใจเปล่า อ้าว ไป ไปไม่ต้องมอง แม่ปิดถุงเก็บแล้ว แม่เก็บแล้ว ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมีความหวัง หล่นที่ขาแม่นะ อ้าว จบ แม่เก็บแล้ว ไป ไปกลับที่ จะไปดีดไปอะไรก็ไป ไปเลย โอเค ไม่ต้องทำหน้างอเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นดิ นี่แน่ นี่แน่ อะไรวะ อะไรวะ มันอยู่ไหนวะ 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 เอาออกไปได้ด้วย นั่นน่ะ <laughs> คืนมา คืนมา เดี๋ยวหัก อ้าว ไป โอเค แน่ ขุดเหรอ <laughs> ลุกขึ้นมาขุดเหรอ แบบน่าไม่พอใจเนี่ย ขุด ขุด ขุดที่นอน วันนี้ใส่เสื้อพี่อ้วนแพนด้านะคะ โอเค ที่ลุกมาขุดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นอนท่าสบายของน้องละค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะลากันด้วยจ่อยอ้านะคะ จ่อยอ้า สบายสบายนะคะทุกคน นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยืนให้ดูนะ นะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะ ล่ะ บายบาย ราตรีสวัสดิ์นะทุกคนคืนนี้ อันยองค่ะ สลาเฮโย อ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ซูมเข้าไปใกล้ๆอีกทีหนึ่ง โอ้ยดูสิคะนอนปากหน้าจูบมากโอ้ย แม่บ๊ายบาย